เอาวัวใครจะมาอ้วนเลยนะที่ทำตาแล้วก็
สวัสดีครับพบกับช่องแตงโมชิเดอร์นะครับ
ครับ
เอาเฮ้ยมา
ไปดู
จะโชว์อะไรกันนี่
มันไม่ใส่ใช่ไหม
นี่น้ำยก
จะโชว์อะไรกันนี่
เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน
โอ้ยงานเข้าแล้ว
อินเทอร์เน็ตเดี๋ยวดูว่า
<laughs>
ครับผม
ลูกห้อยมาเลย
เอาใจดี
นี่เลยนี่
นี่อยู่ตรงบงหอดูดาวนะเห็นบ่ตรงช้างแดง
ไม่ได้ออกเปลือกมาแล้วเลย
ออกแค่เออออกเปลือกไปเลย เตรียมเปลือกไปเลย
อ่ะแบบนี้ก่อนเลยบนสูงหน่อยนะแบบนี้เด้อตาหวาน
น้ำโชคนี่
ตาหวานเลยเด้อ
ตา
ตาหวานแบบนี้ตาหวานบนสูงไหมใหญ่
ตาเอฟซี
คุณ
ตาหวานอ่ะตาหวาน
เอฟซีเออสูงหน้าสูง
เอานี่เหรอ
ตาอยู่ไหนพี่ตา
เออ
ตาหวานเริ่มแบบนี้ก็โง่แล้ว
รุ่นใหญ่
แป๊บซี่
เออ
ติ
เอฟซีติ
สู้บักเอืองได้บ่นี่
ตัวแล้วเจอลำ
ปะ
สู้บักเอืองบ่ได้ดอก
โชคไป เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ปะก่อนอะ
เอาโชคหอยนึงนะ
ปะ
นี่นี่
อาจารย์ลูกจัน อะ
อะไรนี่
นี่น้ำโชคก่อนเลย
อะไรนี่
น้ำโชคตาตาน้ำโชคตาหวานหน่อยตาหวาน
สูง
อะไรนี่
ตา
เนี่ยนำโชค
ดูสิบ้าง
ตาหวานตาหวานที่ตาหวาน
เอาพี่ซีตาหวานพี่ซีขยิบตาแล้วขยิบตา
เกลียด
ตาหวานสูงไหมสูง
ขยิบตา ขยิบตาขยิบตาตาหวานตาหวานพี่ซีขยิบตา
ตาหวาน ตาหวาน ตาอยู่ไหนตาตาเคาะตาเคาะตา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 
ตาเคาะตาเคาะตา
ตาอยู่นั่นบ่
แป๊บซี่
นั่นบ่ตา
ตาอยู่กับยาย
ตาตาตา
น้ำโชคเคาะตาไม่พูดเลยเคาะตา
ตาอยู่ไหนตาอยู่กับยาย
ตาตาโยกโยกตาตาอยู่ไหนตา
แป๊บซี่ตาอยู่ไหนแป๊บซี่ตา
ตา อาปากมืออยู่ไหนปากปากปาก
ตาหวาน
เออ สู้นำโชคไม่ได้อ่ะ
ปากปากเลยปาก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 ขาอยู่ไหนขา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 อยู่ไหนขา
โอ้แป๊บ แป๊บซี่ล้วน
ขาอยู่ขา
อ้าวล้วนล้วน
ขาเร็วขาดิขาขาขา
ขาขาขาขอขาขอขา
ขา เอฟซีงง
บุสุกแป๊บซี่ตาหวานตาหวาน
เอฟซีงง
เป๊ปซี่ว่าอะไรวะ
งงเลยเอฟซีงง
<laughs> ล้วนเลยเป๊ปซี่
ตาอยู่ไหนตาตาตาเคาะตา
ดูสิทำตาหวานขยิบขยิบทุกคน
ตับลง เคาะตาเลยตาตาตาเคาะไปเคาะ
เอ้ ย
ตาตาตาเคาะนี่
เอฟซีเก่งครับ
งางาสูง งางาอยู่ไหนงาสูงสูงงา
อ้าวล้วนอ้าวล้วน
งางางา
งาเคาะไปเคาะเคาะ
งางาดูงาตัวเอง
น้ำโยกก็กันไหนพวกกันนะ
ในขณะนี้นำโชค
ด้วย งาเอาเออชอบงางาเอา
ขา ขา
ในงาในงา
ดี
โยกงาน้อยไหน
โชค
เคาะขาดิเคาะเคาะขาไหมขา
โยกก็งาก็งางางาก็งางางา
ขาขาเหาะขาเหาะ
ขา
งา
ขา
ขาขาขาเคาะขา
งาบ่มีงา
บ่มีงานน้ำเขา
ขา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 ไหมขา
บ่มีงาก็ตา
ขา
เอ็นดูเอ็นดูอ้วน
ปากปากกับนี่ปาก
ปาก
ปากปาก
ปาก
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 ปาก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 ดิปาก
ไหนน้ำยกปากไหนน้ำยกปากปากมือลงนะปากปากปากลูกปากปากมวยมวยมวยปาก
แบบนี้แล้วแบบนี้
ปาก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 
แม่
ปากหน้าปาก
ขอกล้วยหน่อยแบบนี้ขอ
พี่เอฟซีอายุ
มวยมือลง
กล้วยหน่อย
ปากปาก
21
ขอกล้วย
ปากดิปากมวยใหญ่
ปีแล้วนะคะ 21 ขวบแล้วค่ะ
เอาเออปากเออปากเข้าดิปากปากด้วยปากปากปากเออ
โชว์ขนายขนายขนายโชว์ขนายขนาย
เอายกหัวยกหัวยกหัวพี่หน่อยยกหัว
เป๊ปซี่สู้ไม่ได้แล้วเป๊ปซี่สู้ไม่ได้แล้วทุกวันนี้
ยกหัวยกหัว
ยกหัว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 ด้วยยกหัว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 ด้วย
ที่ยำหน่อยยำหน่อย
เอาคู่เลยเต้นคู่กันเออเออเออ
ยกหัวหน่อยยกหัวหน่อยยกหัวหน่อย
เออ
ยกหัวหน่อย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 
เออเออเออ
ถอยถอย
ยกหัวหน่อย
เออโหรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทุกคน
เออยกหัวหน่อย
ถอยไป
ดูรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่
ยกหัวดิยกหัวหน่อย
ถอย
เออนะคะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะคะ
อ่ะ เรือดู
มาเล่นกับพี่หน่อยครับ
ตกมัน ตกมันแต่ว่าเข้าได้น่ารักมาก
เอาอันนี้นะแซม
ครับครับ
แซม
นะ
แซม
อ้วนไม่สนใจครับถือว่าผมไม่ได้
เอา
ไม่ใช่เขามาทำอะไร
มา
ไป
ดูเน็ตเขา
เลยมาบ่ามาบ่าของ
ไม่เฮ็ด
เสียงเนาะ
เดี๋ยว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  อ่ะครับก็เลยไปที่เสียงดังหน่อยครับ
โอ้โห มาพี่ซี่กล้วยมาแล้วกล้วยมา
เสียงดัง
โอ้
เออ
สองเสียง สองเสียงประสานกันเชียว งงหมดพ่อมาฝากกันนะ
เดี๋ยวฟังเด็กสัก
เฮ้
ที่แม่นี่
ยดูนะคะ
ขายตัวปะ
กำลังคุณช้ำนะ
เละเละ
ลองดูนี่ก็
แม่ปะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไปด้วยกัน
ออกงานคู่ทุกวัน
กลัว
มูเขา
<laughs> ออกงานคู่
ขายมันจะเลื่อนๆหน่อย
เดี๋ยวไปหากินแถวนู้น
นะฮะ
มองของกิน
นี่เป็น เฮ้ยสน
น่ารักนะคะหูซ้ายหูขวางาอ้วนจับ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 
มองของกิน เอา
อะไร
งงกันหมด
มากินอะไรมาได้เลย
งงกันหมด
นี่ก็น้องน้ำโชคนะผมมาเล่นกับพี่เป๊ปซี่นะผม
กล้วยมาผมพร้อมออกเสียงนะออกเสียงออกเสียงกันออกเสียงกันเองกันเลยนะ
น้ำโชคเป็นสายโชว์
ถ้านาแซมไม่มา
อันนี้นะแซมจับนะ
ถ้านาแซมไม่มานำโชคก็ไม่ได้มาหาเป๊ปซี่นะ
ตานะแซมไม่มาน้ำโชคนี่ไม่มีโชว์ครับ โชคมีแต่อายครับผม
<laughs>
โอ้อาร์ซี่หน่อย
ไม่ใช่โชคอายนะ
เยอะๆมา
พานอาย
เดี๋ยวมาเร็ว
อันนี้ก็เลยได้แล้วผมได้คลิปดีๆคลิปดีๆของน้องๆอึ่งอ่าง
เอาผิวเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะตัวดำมาเลย
พรุ่งนี้ก็ไปเจอกันอยู่โน่นอีกมัสลาบ่
ที่ทำให้ดูครับวันนั้นผมก็มาอยู่ด้วยครับ แซมกลับไปก็น้องนำโชคเรียบร้อยแล้วทำให้มาแซมเห็นนี่
น้องโจ้ชอบเรียนแบบพี่เป๊ปซี่
เออเนาะไป
น้องโจ้เรียนแบบพี่เป๊ปซี่เกล
สายก๊อฟสายก๊อฟนะคะสายก๊อฟสรุปแล้วสายก๊อฟ
ตาหวาน บุสูง แบบที่บุสูง ตาหวาน
ต้องตี
ตาหวาน
วง กลม
กดแล้ว
กลัวพี่วิวี่สวัสดีค่ะพี่วิวี่นะคะพี่วิสวัสดีนะคะ พี่เป็นพี่ตาหวานใหญ่เลย
ไปเว้นไป
ไปไหน
ไปนู่นวะ ออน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 
น้ำโชคอ้อนได้ไหม
หน้าแซมเข้าไปครับถึงกับลงลืมเลยวันนี้
หาแซม น้ำโชคอ้อนดิ
อะไร น้ำโชค
น้ำโชคออกเสียงออนไม่เป็น
อ่อน อ่อนยังไงล่ะน้ำโชค
<laughs> อ๋อต้องเรียนแบบทุกอย่าง
แซมไม่เคยได้มานานๆนะแซมจะมาเที่ยว
อ่อนถึง
แต่ทีก็ไม่เคยผมจะตกมันครับตกมันก็ไม่อยู่นะแซม
<laughs> อืม
ผมไม่อยู่นะแซมเข้าได้ มันจะตกมัน
มันก็ช้างนาแซมเนาะ
ถอยถอยกันล้างมาที่ถอย
ช้างนาแซมนี่นี่
นั่งลงเลยนั่งลงเลย นั่งลงไปชอบไหนก็นั่งลงเลยนั่งดีๆ
เขาจะไปเป็นพ่อของลูกของ น้องเล็กคำมืน
นั่งลง เย็บลง เอานี่เอา
โอ้ยเนาะ
เอานี่
หางอ้วนมันเคยนั่ง
ไปจอบหน่อยไปจอบหน่อยยกเร็ว
โชคโชคโชคมาคู่เป๊ปซี่แล้ว
มาเลยเร็ว
ดึงดึงดึงยกเลยยก
เดี๋ยวมา ทำจุดนั่งลงมามานี่มา
ซี่หน่อยเร็ว มานั่งคู่กันหน่อยเร็วเร็วเร็ว
มานี่มา
ดึงดึงดึง
เร็วเร็วมานั่งคู่กับพี่เป๊ปซี่ก่อน
มานี่มานี่มา มา ดูพี่โก้สิมา
นิ้วแน่นนะคะ
มา นั่งลงมานั่งลงนั่งลงมาดินั่งลง
ดึงดึงดึง
นั่งลง
แล้วไปนั่งอะไรอยู่นู้นมานั่งตรงนี้วะ
นั่งลง
เอานี่เอา
นั่งลงมา
โอเค
นั่งลง
พี่เป๊ปซี่ตรงนี้เพจแล้วก็
นั่งลงดิ หันหน้ามาดิ
แล้วก็น้องนำโชคจะ
เดี๋ยวลง
ทำแล้ว
เป็นพาย
นั่งลง
เราก็ดูน้องนำโชคกันครับ
นั่งลง
เป็นยูทูบ
มาลุกขึ้น
นั่งลง
พายแป๊บ
นั่งลง
ลุกเลย
อยากกินเยอะเลยนั่งลงนั่งลง
กับซี่ลุก
นั่งลงนิดหน่อย หันมาเยอะ
เออหันไปให้ใครดูเนี่ยฝั่งนั้นน่ะคนอยู่นี่น้ำโชค
อยากให้ดู
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
ไม่อยากให้เลย
น้องโชคน้อง โชว์นะผมโชว์ ก็แวะมาเล่นมาเยี่ยมพี่ซี่ครับผม
ไปแล้วนะ ยกตูดลงเลย
น้องจะพักอยู่ใกล้ๆพี่ซี่ครับ
หลัง
ไม่ค่อยได้เข้ามา
ยก
เพราะว่าควานต้นนะผมควานต้นนี้
ร้อย
คนต้นกลัว
ไม่ชอบแสดงครับผมเป็นคนที่แบบขี้อายหน่อย
ยกหลัง ยกหลังดิ
ถ้าแซมมาเต็มที่เลย
ถ้าเป็นนาแซมนี้
ยกหลังลุงกำลังขึ้น
คือ
ยกกำลังหน่อย
นาแซมนี่คือ
ลุง
แสดงได้ครับโชว์ได้
ยกกำลังลุงลุง
เอานำโชว์
กำลังหน่อย กำลังดิยกกำลังลง
พี่เป๊ปซี่นะเป๊ปซี่ทำเปล่าพี่เป๊ปซี่ทำได้เปล่า
ยกกำลังขึ้นลุง
เอาไปทางนั้นเดี๋ยวหัวถิ่มเดี๋ยวเจอ
บอกกูลุง
ทางนี้ทางนี้
เขาเคยอยู่ด้วยกัน
ยกกำลังหน่อย
ก็จะไม่ระแวง
ยกกำลังกันดิลุง
ขึ้น
ยกกำลังหน่อยรับมือดีหน่อย
มันตกมันวันนั้นก็
เดี๋ยวเอาแตงโมมาเอาน้ำโชคไปนี่ก่อนเด้อ
น้ำโชคมาส่งถึงบ้านเลยครับวันนั้น
นี่ เป็นไงครับ
เป๊ปซี่ทำได้ไหม
ทำได้แต่ตัวใหญ่ครับ
เป๊ปซี่เอาดิ
เฮียดีหน่อย งั้น
<laughs> น้าแซม
ไอเฮีย
อยากเห็นเป๊ปซี่ทำแบบนั้นน่ะเนาะ
เดี๋ยวแม่ยา
นี่ไงพี่ว่าไม่ชนะ
แม่ว่าตัวใหญ่แล้ว
ทำงาน
ตัวใหญ่แล้ว
จริงๆพี่ทำได้นะเบน
ฮะ
ทำได้
ทำได้
แต่ไม่ทำ
เอามา 100เลยนะทำให้ดูด้วย
ไม่จะมาเอาอะไรครับเป็น
นี่เอาเลย100มา
โอ้
ถ้าทำ
ทุกวันนี้กินแค่นี้เลยนะขัน
ไม่ได้นะให้ 200
คิดแบบว่า
นิดนิดหน่อยๆก็เอาเลยทุกวันนี้นะขันไม่ไหวไม่ไหว
ก๋วยเตี๋ยวซื้อได้เลย
ถ้าทำไม่ได้นะให้200
ปกติเขาทำอะไรทำได้หมด
นี่ก็โต๊ะ
อะไร
นี่ขอบคุณน้องน้ำโชคที่แวะมาเยี่ยมพี่ซี่นะที่จะพาน้องน้ำโชคไปเยี่ยมซี่ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นวันที่2
ตอนไหนเดี๋ยวเราแจ้งเวลาเลยครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเราติดต่อแม่ๆ FC
เราไล่ได้เดินทางตอน กลางคืนหรือไม่ก็
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้
จะตกมันอีกแล้วนี่
รักคิดถึง
มาเปิดอีกแล้วนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
ไอ้เลยไอ้จ้าเลย
ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอ
ตัวที่มันงอมแห้งๆนะ
ปิดไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะก็อย่าลืมกดติดตามช่องแตงโมคิดดื้อด้วยนะครับฝากด้วยนะครับช่องเล็กๆนะครับสวัสดีนะครับ
แบบนี้